ากแล้วค่ะ ต่อไป จะเป็นงบรายจ่ายอื่น นะคะ งบรายจ่ายอื่นเนี่ย โรงเรียนจะไม่ได้รับจัดสรรแต่ว่าเราจะให้ท่านทราบเฉยๆนะคะว่างบประมาณ ที่เป็นของส่วนราชการเนี่ยประกอบไปด้วย5ส่วนนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นงบประมาณอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คืองบประมาณรายจ่ายงบกลาง ก็จะประกอบไปด้วยเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ เงินช่วยเหลือข้าราชการและลูกจ้าง เงินสวัสดิการค่ารักษาการศึกษาบุตร ช่วยเหลือบุตรปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็เงินสำรองสมทบและเงินชดเชยข้าราชการ แล้วก็เงินเลื่อนขั้น เลื่อนอันดับเงินเดือนเพื่อปรับปรุงตามวุฒินะคะปัจจุบันเนี้ยเงินเลื่อนขั้นเนี่ย ก็ยังอยู่ในเงินงบกลางนี้ เหมือนกันนะคะ ส่วนดีของเงินงบกลางเนี่ย เราไม่ต้องรองบประมาณเขาจะตั้งอยู่ในกรมบัญชีกลางเลยเบิกเมื่อไหร่ก็ได้เขาไม่ต้องจัดสรรให้เราเราพร้อมที่จะเบิกเมื่อไหร่ก็ทำเรื่องเบิกเข้าไปนะคะส่วนงบประมาณตัวแรก เราต้องรอเขาจัดสรรนะคะที่เขาจัดสรรให้ส่วนราชการเนี่ยถ้าเขาไม่จัดสรรมา เราก็ไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายได้บางทีเขาแจ้งจัดสรร แต่ยังไม่อนุมัติเงินเราถึงซื้อไม่ได้เป็นต้นว่าเราให้ประกาศสับราคาไว้ก่อน โรงเรียนก็จะบอกว่าเปิดซองแล้วอ่ะได้ตัวผู้ขายแล้วเมื่อไหร่จะได้ทำสัญญา นั่นแหละค่ะคือตัวเนี้ยเราต้องรองบประมาณที่เขาจะโอนมาให้เราถ้าเขาไม่โอนเราก็ทำสัญญาไม่ได้นะคะ ต่อไปเงินตัวที่สองนะคะก็คือเงินนอกงบประมาณ เงินนอกงบประมาณเนี่ย ส่วนหนึ่ง เงินอุดหนุน ที่เป็นเงินงบประมาณที่ตั้งมาจากกรมบัญชีกลางเมื่อมาสู่โรงเรียน ก็จะกลายเป็นเงินนอกงบประมาณ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือเงินแผ่นดินเงินรายได้เงินเป็นเงินแผ่นดินเงินงบประมาณของแผ่นดินนะคะแต่ว่าเวลาเขาแตกวิธีการงบประมาณอ่ะเขาจะมาแตกอยู่ในเงินนอกงบประมาณนะคะแต่ลักษณะการใช้จ่ายแบบเงินงบประมาณนะคะ เหมือนที่ แจ้งให้ทราบเมื่อกี้เป็นต้นว่างบบุคลากรถ้าจะไปจ้างบุคลากรต้องปฏิบัติตามแนวที่ งบประมาณกำหนดเอาไว้นะคะ เงินนอกงบประมาณส่วนที่ อยู่ในครอบครองของโรงเรียนก็มาดูหมุนทั่วไปที่ท่านมีอยู่แล้วนะคะทราบดีอยู่แล้วส่วนที่